คลิปนี้จะมา สอนเกี่ยวกับการ รับงาน เรามาที่ ลิงก์ เข้างานด้วยลิงก์นะคะ เข้าระบบด้วยลิงก์เสร็จแล้วก็มากดข้างล่างนี้ เข้าระบบ มาถึงหน้านี้แล้วก็กด ตรงนี้ จะมีงานทั้งหมด35/35เรายังไม่ได้กดรับงานเลย ไม่ได้กดรับงานเลย มาที่ ช่องฉัน ช่องสุดท้าย เราจะดูว่า ช่องค่ากดงานของฉันวันนี้เรายังไม่ได้ทำเลย เป็น00อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกดงานกัน เราจะไปกดงานเราก็มาที่ช่องงานนะช่องที่3มันมีทั้งหมดด้านล่างมีทั้งหมด5ช่องเรากดช่องงานคือช่องที่3นะ แล้วเราก็มากด คลิกเพื่อรับงาน เราก็มากดตกลง แล้วมันก็ขึ้นว่ารับงานเสร็จแล้วเราก็มาข้างบนสุดนะคำว่ากดงานแล้วก็มากดงาน อันนี้คืองานที่เราทั้งหมด ที่เราจะต้องทำให้เขา อันนี้24 บาทนี่คือ เป็นของแพ็กเกจที่3นะ V3 กดชมเข้างาน กดเข้าชม แล้วก็ เปิดเสียงด้วย
น่าประทับใจและน่าตื่นเต้นมากๆนะครับจากหน่วยกู้ภัยทั้งไทยและลาวครับ
เสร็จแล้วเราก็ กดกลั บมา แล้วมันจะมีช่องส่งงานแล้วก็กดส่งงาน แล้วจะขึ้นว่าสำเร็จ แล้วก็แถบน้ำเงินก็จะหายไปอันนี้คือเราได้แล้วนะ เราทำ1คลิปเราก็จะได้24 บาท เราก็กลับไปดูที่ช่องฉันว่าเงินเราเข้าในระบบหรือยังเนี่ยเห็นไหมคะเมื่อกี้นี้เป็น00ตอนนี้เรากดค่ารับงานวันนี้ไป1งานเราได้24 บาทเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ เราก็ต้องกลับไปทำให้มัน ครบ ดูคลิปเมื่อกี้เนี่ย เรากลับไปที่งานใหม่เราก็ต้องกลับไป ทำให้ครบนะคะอันนี้เราจะทำไม่ครบ อันนี้คลิปที่2กดเข้าชมไป แล้วก็ เข้าชมไปแล้วแล้วก็ย้อนกลับ ย้อนกลับมากดส่งงาน อันนี้คือการส่งงานคือหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำทุกวันทุกวันเพื่อรับเงินในระบบนะคะ กดตรงนี้ กดลูกศรตรงนี้ แล้วเราก็กลับมาดูที่ช่องฉันเห็นไหมคะ เงินของเรา 24 บวก 24 เราจะได้ 48 บาทแล้วนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการกดรับงานนะคะ แค่นี้นะคะ การกดรับงานค่ะ